รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกแหลมสิงห์ให้เสียงภาษาไทย เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาศอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวร เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามว่านนทกที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดา
เจ้ายักษ์ตัวนี้หน้าตาน่าเกลียดจัง
ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
ใช่ใช่ทุเรศฉันต่ำนี่แน่
<laughs>
พระบาท รับใช้พระองค์เจ้า มาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแก ขอพระองค์เจ้า โปรดประทานพร ให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็หมวยชีวิต เพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานานด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรงอะไรนะเจ้านนทกไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นฆ่าเหล่าเทวดาตาเป็นเบือเลยหรือ
พระเจ้าค่ะ
เจ้านี่ได้ของดีแล้วเหิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องขอเชิญพระนารายณ์ไปปราบมัน
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา
ใช่เส ข้านั้นมีเพียงแค่สองมือ ไหนเลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้ หากข้ามีฤทธิ์มาก ย่อมชนะท่านได้แน่
หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดใหม่เป็นยักษ์สิบเศียรมีมือยี่สิบซ้ายขวาเหาะเหินบนอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกร แล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก เมื่อลมหายใจของนนทกหมดลง จิตของมันก็จุติมาเกิดบนโลกมนุษย์ทันที
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร
หนึ่งสอง
เท่าวันที่เรา
จ๋าจริงๆด้วยนะคุณน่ะคุณน่ะจริงๆด้วย ไอ้สักเขาต่อจริงไม่ได้ หน้ามันหิวแหละหน้ามันหิว เบื้องหลังเบื้องหลัง แค่หนึ่งสองวิ่งมาซื้อไอติมเลย นี่นี่รีวิวร้านรีวิวร้านลุงหน่อย อันนี้ไม่ใช่รีวิวร้านเดี๋ยวรีวิวร้านลุงก่อน เรื่องไอติมอะไรน่ะ อ๋อ อ๋อเสือมาเกิดจังหวัดอำเภอเสือมาเกิดจังหวัดหลังนี้นะคะมันด้วยนะคะ โทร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 ไปก่อนศูนย์เก้าสองแปดเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหกสองหรืออีกเบอร์นึงค่ะศูนย์แปดสองสองสามหนึ่งศูนย์สามหกสองค่ะ
อุ้ยเป็นตะเต้แพ้
องค์ใหญ่องค์น้อยเลย จ้า
เต้นหยอกกันแล้วมันเอ้ยมันเต้นหยอกกัน
อุ้ยเรา เตรียมจะทำไมเอาได้ได้ได้หนึ่งสอง
ปล่อยตัวให้ทำ